และเราก็อยู่กับแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับ นักร้องนักแต่งเพลงผู้มากความสามารถนะครับ วันนี้พวกเราก็ได้มาร่วมงาน Apple Event ด้วยกัน แล้วก็มานั่งฟังข้อมูลของฝั่งแอปพลิเคชัน ด้านดนตรี Logic Pro ครับ กับน้อง Earth Patravee นะครับ ที่เราอาจจะเคยได้ยินเพลงดังๆติดหูนะฮะอย่างเพลงนี้เลยครับ
ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้นเว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม เวลาเธอนั้นมองใคร กลัวก็จะคิดไปไกลได้ไหม Not that I can call you mine ก็รู้ว่าเธอไม่รัก แต่ไม่อาจหักห้ามใจ ก็ฉันยังไปไม่ไหวก็ใจยังอยู่ตรงนี้
ก็วันนี้เรามาร่วมงาน Apple Event แล้วเห็นการเปิดตัวนอกจาก iPad แล้วมีฝั่งของซอฟต์แวร์ที่น่าสนใจ ซึ่งสำหรับสายนักทำเพลงแต่งเพลงเนี่ยมีแอปพลิเคชัน Logic Pro เป็นเวอร์ชันที่สองเออคิดว่ายังไงบ้างในส่วนนี้
อ๋อ อ๋อ จริงๆ แล้วอะ Logic Pro for iPad อะค่ะ คือมันมี launch ออกมาเมื่อปีที่แล้ว คือตอนจริงๆอะตื่นเต้นตั้งแต่ตอนที่ Logic มันเข้า iPad อะมันแบบ
iPad อืม
มันเป็นเวอร์ชัน for iPad ครั้งแรกปีที่แล้วแล้วรู้สึกว่าตื่นเต้นจากตรงนั้นแหละ
ครับ
เพราะว่า
ครับ
เราก็อ่านมี iPad มาตลอด
ครับ
แต่เราก็คือต้องแบก Mac ของเราไปทุกที่ เพราะว่าติด
ปกติใช้บน Mac
ใช่ แต่ว่าพอครั้งเนี้ยแบบคืออย่างปีที่แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีหลาย ๆ อย่างที่เราเราก็คือพก iPad ใช้ใช้ Logic ได้เลยอะไรเงี้ยแต่การอัปเกรดและอัปเดตครั้งเนี้ยคือมันมันว้าวมาก
ครับ อืม
ๆสำหรับเอิร์ธนะ
อ่า ชอบอะไรบ้าง
คืออย่างแรกเลยอะคือสิ่งที่เขาชูสุดคือ Session Players
ครับ
ใช่ ซึ่งอันเนี้ยมันคือเหมือนเรามีนักดนตรีพกพาไปด้วยค่ะ
<chuckles>
ทุกที่ที่เราไปอะไรเงี้ยเรารู้ว่าแบบอ่ะบางคนชอบแต่งเนื้อทำนองแต่อาจจะไม่ได้มี
ครับ
skill เรื่องแบบเฮ้ยเราจะมาเขียนกลองยังไง
อืม
เราแบบไม่รู้เล่นเบสไม่เป็นอะไรเงี้ย
เปียโน
อืม
อืมใส่ด้วย
คือบางคนอาจจะรู้สึกว่าโอเครู้คอร์ดรู้อะไรแหละแต่แบบโหมันยากมากเลยการที่จะเอาเรื่องที่เราอยากจะเล่าหรือเพลงที่เราอยากจะเล่าไปบอกเพื่อนๆนักดนตรีที่เป็นคนนะนะของเราอะค่ะ
ครับ
เราอาจจะแบบไม่รู้จะเอาไอเดียเราไปบอกเพื่อนๆยังไงอันเนี้ยมันอาจจะเป็นแบบวิธีหนึ่งที่ดีมากๆในการที่แบบเฮ้ยแต่งเพลงเสร็จอยากจะบอกเพื่อนๆจังว่าฉันมีไอเดียประมาณนี้
อืม
ทำออกมาให้เขาเห็นเลยว่าเนี่ยอยากได้แบบกลองประมาณนี้ feel ประมาณนี้ คือ Session Players คือมันคือการใช้ เอ ไอ เล่นดนตรีให้เรา
อืม
โดยที่เราสามารถกำหนด เอ ไอ ได้ว่า
อืม
เอ้ย คุณขอเอาแบบเล่น root น้อยๆหน่อยอันนี้ขอแบบอ่ะสมมติตีกลองอยากได้แบบ
อือฮึ
feel เยอะๆ ขอลกๆเลยอะไรเงี้ย
อืม
คือเราพูดกับ เอ ไอ ได้อะ
อืม สั่งให้เขาทำได้
อืม สั่งให้เขาทำได้เพียงแบบคลิกคลิกคลิกอย่างนี้
อืม อืม
ซึ่งจริงๆเรารู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องเข้าใจ มากๆที่จะสามารถสั่งงาน เอ ไอ ได้ด้วยซ้ำคือเพราะว่าสมมติว่าเราบางคำเราจะรู้สึกว่าเราไม่ได้
อืม
get อะ
ครับ
แต่เราได้ยินอยู่แล้วอะค่ะเราได้ยินอยู่แล้วว่าแบบนี้ชอบไม่ชอบชอบไม่ชอบคือเราสามารถแบบเลือกตามใจตาม preference ตัวเองได้จริงๆ
อืม อ่ะสมมุติพี่ recap สั้นๆ มันคือ เอ ไอ ตัวช่วยเป็นเหมือนนักดนตรี
ใช
ที่จะมาเล่นเพลงให้เรา
่
สมมติแล้วแต่งเพลงก็จะมีเล่นกีตาร์
อืม
กีตาร์แล้วก็ร้องไป คราวนี้ปกติถ้าอยากจะได้กลองเองเนี่ย เดิมทีต้องมากดใช่ไหม มากดสั่ง
อืมก็จะเป็นการเขียนขึ้นมาอาจจะเขียนเขียน
อืม
มิดี้กลองขึ้นมาหรือว่าถ้าบางคนก็จะใช้วิธีการอ่ะหยิบมาจากซอฟต์แวร์อื่น
อืม ที่มันมีอยู่ pattern อยู่แล้ว
ใช่ใช่
อืม
หรือเออแล้วก็จริงๆปีที่แล้วอะค่ะมันมีกลองเขาเขามีกลองอยู่แล้วเขามี
ครับ
drummer
อืม
ซึ่ง drummer คนเนี้ยเขาอยู่คนเดียวมาหนึ่งปี
อื
<laughs> เขาเพิ่งมีเพื่อนครั้งนี้ครั้งแรก <laughs> เขาเพิ่งได้มีมือเบสกับมือคีย์บอร์ดครั้งแรก
ม ครับ อ๋อ
ใช่เขาเขาก็แบบเออมือกลองมีเพื่อนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อา <laughs> ตีกลองนานแล้ว
ตีอยู่คนเดียวแบบทั้งปีเลยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออแบบตอนเนี้ยเรามีนักดนตรีที่จะสามารถช่วยเราทำเพลงได้อยู่ใน
ครับ อืม อืม
iPad
ฟีเจอร์ที่สองที่เรารู้สึกว่า ว้าวสำหรับ Logic Pro ตัวใหม่
อืมอันที่สองที่ว้าวคือเออคิดว่าอันเนี้ยนักดนตรีทุกคนน่าจะได้ใช้คือเหมือนเป็นจริงไม่ใช่นักดนตรีหรอกว่าทุกคนที่อยากทำเพลงหรือว่าเออจริงๆแค่อยากจะจะร้องเพลงหรืออยากจะแบบเอาไอเดียตัวเองออกมา
อ่าสมมุติพี่แบบอยากจะร้องเพลง
ใช่คือมันคืออ่า stem splitter ค่ะ
อืม Stem Splitter
อืม อันเนี้ยมันมันว้าวมากๆคือปกติอะแต่ก่อนนานมาแล้วกว่าที่เราสมมติว่าเรามีเพลงที่อัดมาเป็น track เดียวอะ
ครับ
อัดไปเป็นแบบ track เดียวแล้วเราอยากจะเอากีตาร์ออกอะสมมติรู้สึกว่าแบบ
อืม
<laughs> วันนี้กีตาร์เล่นเพี้ยนหรือแบบ
<chuckles> เล่นเบาไป
อาจจะดังไป
บ้าง อา ดังไป
มากๆอะไรเงี้ยแล้วเราแบบโหอยากจะเอามาลงโซเชียลเรามากๆแต่แบบ
อืม
sound ไม่ได้เลยอะไรเงี้ย
อืม
เราก็สามารถทำการ mix ใหม่ได้
ครับ
โดยการแค่กดแค่แบบหนึ่งปุ่มว่าแบบโอเค
ครับ
stem splitter ไอ้ track เพลงเพลงเดียวของเราเนี่ยก็จะถูกแยกออกมาเป็นสี่อันก็คือเป็นกลองเบส
อืม เสียงร้อง
ร้องและอื่นๆเพราะฉะนั้นเราสามารถแบบแยก
อืม
track ได้ใหม่
สมมุติเมื่อกี้ที่บอกว่ากีตาร์เล่นเพี้ยน อาจจะสูงไปหรือ
หรือลืมตั้งสายอะสมมติวันนี้ลืมตั้งสายกีตาร์เราก็อาจจะสามารถ
เบาไป อะ อือฮึ
mute คุณกีตาร์อัดกีตาร์เข้าไปใหม่ก็ได้
อา
อืม
มันเป็นเหมือน Life Saver ด้วย
มันมันว้าวมากสำหรับเอิร์ธคือเอิร์ธอึ้งไปเลยอะตอนแรกว่าจริงๆอะสิ่งเนี้ยอาจจะทำได้ในใน Mac หรือว่าอาจจะทำได้กับคนที่แบบเขาต้องรู้อะไรมาเยอะๆอะเขาต้อง professional อะแต่อันเนี้ยใครๆก็คือทำได้
อืม โพรเฟสชันนัล แล้วกัน อืม ครับ
ใช่สมมติว่าเราเล่นดนตรีแจมกับเพื่อนแบบวันนี้ซ้อมกับเพื่อนแล้วอัดมาอาจจะอัดคุณภาพดีหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็เอากลับบ้านมาสามารถอ่ะ split แยกอ่ะส่งให้มือเบสแกไปแกะของแกมา
ครับ
เออแบบว่าไปซ้อมมานะ
อืม
หรือแบบ สมมติว่าจะหาคนแทนนะ
อืม
มือเบสลา
<chuckles>
ส่ง track เบสไปให้เพื่อนก็ได้
อืม
ได้มันมันใช้งานได้เยอะมากมันแบบ
เพื่อให้เขาสอน อืม
มันแบบ possibility มันเยอะมากๆอะไรเงี้ยอืม
อืม อันนี้คือเราเห็นแบบนี้แล้ว เราคิดว่าจะไปต่อยอดได้อีกมากแค่ไหน
คือว่าอยู่ที่คนเอาไปใช้เลยค่ะ
อืม
คือจริงๆพอมันเป็นฟีเจอร์ที่ทำได้ขึ้นมา เราไม่รู้หรอกว่าเราจะได้ใช้มันทำอะไร คือมันจากทำไม่ได้เป็นทำได้อะคือมันเจ๋งตรงเนี้ยว่าแบบวันหนึ่งเราจะลืมไปเลยว่าเราเคยทำไม่ได้มาก่อน
อืม ครับ
อืม มันเจ๋งนะ คือว่าแล้วแต่คนจะจินตนาการเลยว่าจะเอาสิ่งเนี้ยไปไปใช้ทำอะไร อย่างเช่น อย่างที่เอิร์ธบอกแบบมีวงดนตรีเล่นกลางคืนมือเบสวันนี้ลาแกะเพลงให้หน่อยอะแยก
อืม อืม
track เบสส่งไปให้เพื่อน หรือแกะไม่ออก เหมือนแบบฟังเพลงนี้แล้วแบบแกะไม่ได้
อืม
อะขอฟังแค่แบบเสียงคีย์บอร์ดได้ไหม หรือว่าขอแบบปิดเสียงร้องไปนักร้องคนนี้ร้องเพี้ยนอะก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือมันแบบ
อืม
หลาย way มากๆอะ
และอยู่บน iPad ด้วย
อืม ใช่ แล้ว iPad มันสัมผัสดีมากอะมันแบบบางมันเบาอะไรเงี้ยอืม
อืม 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 มีส่วนไหนอีกสำหรับฟีเจอร์ใน Logic Pro ตัวนี้
ใน Logic Pro อันที่สามคือ Chroma Glow
อา
อันเนี้ยมันคือแบบคล้ายๆกับหนูรู้สึกว่ามันจะเรียกว่าการปรุงรสอะค่ะ
อา
คือเมื่อวานเขาก็อธิบายบอกว่าบางทีเราทำเพลงในดิจิตอลอย่างเงี้ยมันแข็งนะ มันฟังดูก็รู้ว่ามันไม่ใช่เครื่องจริงอะไรเงี้ย
อือฮึ อาโอเค
ใช่เขาเลยมีมีเหมือนปกติถ้าสมมติว่าเราอัดเพลงจริงมันก็จะมีพวกฮาร์ดแวร์พวกแบบ
พอนึกออก
plug-in ต่างๆ ที่เราแบบผ่านมัน
ครับ
แล้วมันก็จะ sound แบบเท่ขึ้นมาเลย อันเนี้ยเขาก็จะเหมือนเอาอันนั้นมาอยู่ใน
อา
iPad
ครับ
มันจะมี tube มีอะไรมีหลายอันหรือจำไม่ค่อยได้
อืม
แต่ว่าแบบ คืออันเนี้ยรู้สึกว่าใช้ความรู้สึกได้เลยอะว่า
อืม
เราไม่รู้หรอกว่าไอ้คำว่า tube หรือคำว่า squeeze อะไรเนี่ย มันคืออะไรแต่เรารู้ว่าเราได้ยินความแตกต่างชัวร์ๆเราได้ยินแน่ๆว่าเฮ้ยกดปุ่มนี้แล้ว
อือฮึ
มัน sound แบบเหมือน snare มันมาข้างหน้าขึ้นอะ
อา
เราแบบรู้สึกได้เลยว่า เอ้ย เสียง snare เสียงกลอง มันแบบมาข้างหน้า เฮ้ย อันนี้มันหายไป มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้แต่เราเป็นคนเลือกมันได้แบบทุกทุก track เลย
ครับ
อืม เพราะฉะนั้นเหมือนใครก็ตามที่อาจจะไม่ได้เป็นแบบนัก mix หรอก
อืม
ไม่ได้เป็นมือ mix มือฉมัง แต่ว่าอย่างน้อยเราอาจจะทำ rough mix ไปให้คนที่เป็นคน mix ได้อะว่าเฮ้ยเราอยากจะได้
ครับ
sound ประมาณนี้พี่ แล้วแล้วดนตรีมันเป็นอะไรที่แบบสื่อสารยากมากๆอะ
อืม
บางทีแบบขอคุ้นๆนะคะ คือ
เพราะบางทีอยู่ในหัวของเรา
ใช
แต่ไม่สามารถที่จะอธิบายออกมาเป็นเสียงให้เขาได้
่
ได้ยินได้
ใช่สมมติเราบอกว่าพี่ขอแบบขุ่นๆมัวๆเราอาจจะมีความขุ่นมัวที่คนละสไตล์กันก็ได้อะไรเงี้ยแต่อันนี้
อารสชาติแตกต่างกัน
ใช่แต่อันนี้เราแบบบอกเลยว่าขอขุ่นมัวแบบเนี้ย
ดวงนี้คงไม่ช้ำใจ หากว่าวันนั้นเลือกจาก
แล้วก็ส่งไปให้เขาได้
เป็นตัวอย่างให้เขาฟัง
ใช่
ก็ถือว่าจะทำให้การแต่งเพลงของเราก็จะตรงกับสิ่งที่เราต้องการมากยิ่งขึ้นที่อยู่ในหัวของเราศิลปินทำงานได้ง่ายขึ้น
อืม ใช่
อืม
โหถ้ายิ่งทำคล่องๆนี้ยิ่งแบบทำเมื่อไหร่ก็ได้เลยอืมนั่งรถตู้นั่งอะไรก็ทำได้
อืม อืม เดี๋ยวเราต้องมาคุยกันหลังจากที่แบบเออได้ลองใช้ฟีเจอร์นี้จริงๆหลังจากตัว
เซียน ต้อง อืม
Logic Pro สอง ออกใหม่
ใช่เพราะว่าจริงๆคนที่ใช้ Logic Pro อยู่แล้วอะก็คือน่าจะเป็นฟรีอัปเดตนะคะ
ครับ ถือว่าดีจากทางฝั่ง Apple
ใช่เพราะว่ามันเป็น
นะครับ
subscription แบบรายเดือนอยู่แล้วด้วย
อืม
อืม
อืม มีอะไรอยากจะฝากถึงแบบนักดนตรีหรือว่าคนที่อยากทำเพลงหรือว่านักศึกษาหรือคนที่อยากจะเดินสายอย่างเงี้ย
อืม
อืม ให้คำแนะนำของเขาไหมในเรื่องของตัวแอปพลิเคชันนี้รวมถึง iPad หรือ
ค่ะ
Logic Pro อื่นๆก็ได้เป็นไอเดีย
ก็ถ้าแนะนำแบบคิดว่า คิดว่าพกเอาไว้หมายถึงในใจรู้สึกว่าบางทีอะเรา เราไม่ไม่ได้ทำเพราะว่าเราอาจจะมีข้ออ้างบางอย่างแบบโหวันนี้ไม่มีอุปกรณ์อ่ะหรือแบบอยากให้อยากทำเพลงแล้วให้มันดีที่สุดออกมาในวันนี้อ่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่เรามีอยู่แล้วหรือเราสิ่งที่เราถือมันอยู่อ่ะมันอาจจะทำจดไอเดียของเราได้แล้วมันอาจจะเป็นไอเดียที่ดีมากๆ
อืม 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 อืม
แต่ถ้าเรารู้สึกว่าไม่ทำแล้วกันไม่จดละกันเพราะว่าแบบเดี๋ยวก็ไม่ได้ใช้หรอกมั้งอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่า
อืม
อุปกรณ์ที่ดีที่สุดคืออุปกรณ์ที่เรา พก <laughs> ใช่แบบอ่ะสมมติเราอ่ะถือ
อืม
iPhone เราก็แค่ voice memo ไว้ก็ได้ขอให้เราจดมันไว้อะไรเงี้ยค่ะถ้าเราคิดว่าเออไอเดียนี้แบบผ่านมาก็ผ่านไปก็แล้วกันเราก็อาจจะไม่ได้เกิดเพลงก็ได้ซึ่งแบบไอการจดเหล่านั้นมันอาจจะเป็นเพลงได้จริงๆ
ครับ อืม
อืมมันมันอาจจะมาทำเป็นเพลงได้จริงๆแล้วเพราะว่าตอนนี้แบบมันเทคโนโลยีมันช่วยเรามากๆอย่างเงี้ยอืม
อืม นี่ก็เป็นคือเรื่องของ เอ ไอ นะ หลายๆคนอาจจะมองว่า เอ ไอ อ่ะมันจะอยู่แค่เรื่องของการแต่งภาพ เอามาลบตรงนั้นมาเสริมตรงนี้
อืม
แต่ เอ ไอ เขาเอามาใช้กับฝั่งของดนตรีด้วย
อืม
ที่เราได้รับฟังจากน้อง Earth นะครับ ไว้เดี๋ยวถ้าหากว่าแอปพลิเคชันนี้ออกมาจริงๆ ถ้าได้มีโอกาส เดี๋ยวอาจจะต้องรอฟังผลงานที่น้อง Earth ได้ลองสร้างจากแอปพลิเคชันนี้ดู
ต้องไปฝึกฝึกให้ให้เซียน
นะฮะ <laughs> ผมพี่ว่าแป๊บเดียวก็น่าจะได้ละ สบายๆ คิดว่า learning curve มันเยอะไหม เท่าที่เราลองใช้อยู่
เมื่อวานนั้นมีโอกาสแบบจับแบบประมาณไม่ถึงแปดนาที <laughs> ก็คิดว่า
ครับ
learning curve ไม่ยากเออคิดว่าถ้าเราไม่ได้ดูรีวิวอะไรเลยไม่ได้แบบฟัง tutorial อะไรเลยแล้วจับเรานั่ง
อืม
แล้วเราลองกดมาลองกดดูเดี๋ยวมันจะมีปุ่มขึ้นมาให้เราให้เราเข้าใจเองอะ
ลองเล่นเอง อืม
หนูเข้าใจหนูคิดอย่างนั้นนะรู้สึกว่ามัน
ครับ
มันมี learning curve นะเพราะว่ามันจากแค่สมมติเปลี่ยนจาก
อืม
Mac มา iPad ก็มี learning curve แล้ว
อืม
แต่ learning curve นั้นอะมันไม่ได้ยากจนเราเราท้ออะค่ะ
ครับ
อืมทุกอย่างมันออกมาเป็นก้อนให้เราเห็นแบบอันนี้เอาเอฟเฟกต์นี้เป็นก้อนน่ารักอีกหน้าตาน่ารักอีกอะไรเงี้ยแบบเออน่าสนุกไปหมดเลย
<laughs> กราฟิกสวยด้วยอืม
ใช่
เสียงออกมาดี
ก้อนเอฟเฟกต์มันน่ารักด้วยอ่ะ น่ารักดี
โอเคครับ ก็เดี๋ยวไว้รอติดตามชมกันนะครับสำหรับผลงาน แล้วจะให้ฝากผลงานสำหรับแฟนๆผลงานล่าสุดก่อนหน้านี้มี
เฮ้ยฝากผลงานเหรอ
Iceman
ใช่ค่ะ
Oh my eye Iceman พลังอะไรจะละลายหัวใจมา
จริงๆ ปีนี้จะมีอัลบั้มค่ะ full อัลบั้มก็ฝากติดตามนะคะ
ครับ
ตอนที่ปล่อยเนี่ยอาจจะมีเพลงใหม่แล้วก็ได้ ฝากติดตามด้วยค่ะ <laughs> ใน
อืม อืม
YouTube Earth Patravee นะคะ แล้วก็ทุกๆช่องทางโซเชียลมีเดียแล้วก็ทุกสตรีมมิ่งด้วยค่ะ
ครับ ไม่แน่ว่า Logic Pro เวอร์ชันใหม่อาจจะได้เห็นเพลงใหม่ที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม
เดี๋ยวรอติดตาม ยังไงก็ขอขอบคุณน้อง Earth มากๆนะครับสำหรับการให้สัมภาษณ์ของเราในรอบนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ เป็นสัมภาษณ์ที่แบบวิวดีมาก
<laughs>
ลมดีมาก
ริมแม่น้ำเทม
สุด
อืม อันนี้น่าจะเป็นแบบอีกหนึ่ง อี พี ที่เอิร์ธน่าจะต้องจดจำ <laughs> โอเค
ๆโอ้มันสวยมากเลยอ่ะ
ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
You mine กลัวว่าเธอนั้นเจอใครที่ทำให้เธอนั้นเสียใจ เพราะได้ที่ฉันมองดูก็ยังไม่เห็นใคร ที่ไม่ว่านานแค่ไหนก็จะไม่หวั่นไหว แค่หันมามองอยู่ไม่ไกล